จึบโอเคครับ <laughs> เนื่องจาก
เฮ้ยพวก
ความกากสแตงนี้กูต้องชูนิ้วกลางอย่างกับตัวกูงี้สองข้าง
มันก็ได้
โอ้ย เดี๋ยวครับยังแดกเลือดไม่เสร็จ
เดี๋ยว
เร็ว
เอาใจเย็นครับคุณใจเย็น
หลุดไปตั้งนานเนี่ย หลุดไปตั้งนานเนี่ยเราเตียนแทบตาย
มาครับผมมาครับโอ้โหถึงไหนครับเมื่อกี้โอ้โหเมื่อกี้ของผมกากเฉยครับโอ้โหไม่เว้นปานีเลยนะเอาถึงไหนโอ้โห
โอ้ยเชี่ยเกินตาย
จู่ๆก็กลายเป็นผงขึ้นมา
แต่ดมตาย
จากคนแปลงร่างเป็นผงนะครับเกมนี้มันสุดยอดมาก
โอ้ย อีกนิดนะหลุดไปตั้งนานยังบอกนี่ไม่เสร็จเลย
โคตรเท่ครับ โอมาแล้วครับคุณหลุดไปเกือบครึ่งชั่วโมงครับคุณยังบวกกันไม่เสร็จ <laughs> คิดว่าไม่เกิน
หลุดเรื่องมาดิแต่ตายได้แล้ว
กระตุกกระตุก
ขอโทษจุง
โอ้ อ้าวบันนี่ไปแล้วบันนี่โอ้บันนี่โอ้โหบันนี่ตีความเลยว่าโหดว่ะ
เออ ไปตีความเอ้ย500
เฮ้ยโดนอะไรอ่ะ
ไม่รู้
เหมือนกูจะแหลกนิดๆ
เฮ้ยไม่
บันนี่กูอ้าวกลายเป็นผงไปแล้วบันนี่แปลงร่างเป็นผง
มาแล้วสุดหล่อมาแล้ว
เร็ว
<laughs> มึงจะประกายพันธุ์อะไรตอนนี้เนี่ย
ก็กิ้งหลบเตียงกาเตรียม10หลบตอนน่ะนี่เตียงกาโชว์
เฮ้ย
คือมัน
นี่ตันไปเอ้ยลบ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 
ตายมือ
ไม่ตายไม่ตาย
เยสบล็อกได้บล็อกได้บล็อกได้
เอ้ยเหมือนผมจะแหลกว่ะอ้าวตาย อ้าวครับตอนนี้ครับคุณเนมหนักใจแล้วนะครับตอนนี้ไม่มีปัญหาครับ
บอส มาเนี่ยนะบอสจะตายนะ
เยส
เย็ด แม่งคุณ
เฮ้ยมัน นี่แหละจับชุดไวเออร์
โหดว่าเยสบันนี่กูยังไม่เกิดเลยครับคุณ <laughs> คุณคิวนะครับ
เออ
โอ้โหแม่งเหนื่อยว่ะนะครับ
อยู่ไหนเนี่ย
โหดจริง
สะใจจนคอหอยเต้นระบำ เดี๋ยวก่อน โอเคครับ
ทำอะไรต่อดีครับ
โอเคครับผมอัพอะไรดีครับโอ้ยผมรู้สึกว่าผมตันกากว่ะนะครับ เราเลยต้องเพิ่มประสิทธิภาพในการตันของเรานะครับ อีกหนึ่งละกันนะฮะแล้วก็นินจาอีกหนึ่งละกัน อีกสองเอาอะไรดีวะ
อะไรก็ได้
ไอ้นี่อีกหนึ่งละกันอีกหนึ่งให้บินครับเว้ยไอ้ขี่สัตว์ดีกว่าครับผมชอบขี่บันนี่ครับ ดูว่ามึงวิ่งไวเปล่าวะ เน่ขาถี่ขึ้น
นี่เราดูเรา
เยี่ยม ตัวอะไรวะน่ะ เฮ้ยดูเหมือนเนมจะแหลกนิดๆว่ะ
ไม่รู้อะไรอะ
คราวนี้ไปที่ไหนต่อ
วาวาแป๊บนะฮะ
เดินไปตรงนู้นไป
ขออนุญาต
ตรงโน้นนะ นี่จะได้
จึ๊บโอเคครับเมื่อกี้ไปตั้งฮามาชิมาโอเคลื่นขึ้นเยอะนะฮะป่ะลุยครับต่อครับกับภารกิจ
น้องเบียร์
อะไรครับเอาแอบ <laughs> มีเสียงตัวอะไรแอบแอบเมื่อกี้อ๋อกูเก็บของไม่ได้นึกว่าเสียงอะไรดัง
ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น ตรงนู้นตรงนู้นไปเลยไปเลย ตรงนู้นไปเลย อด
<laughs> ไหนครับตรงไหนวะโอ้โหไกลว่ะ
ตรงนู้น
เออไป
ใกล้สุดแล้ว
เดินไปเรื่อยไป
อ๋อใกล้ครับโอเคไม่เป็นไรครับวิ่งไปครับ เฮ้ยบันนี่ผมนะครับ
ไปเดินตามเรามาปะ
ไอ้อยากวัน
โอ้โหสุดยอดครับตอนนี้ผมขี่เฟอร์รารี่
เดินตามเรา
อยากโดนเด้อ
ตากระต่ายบินอยู่ครับ
เนี่ยเดินตามเรามาเดินตามเรามาเดิน
<laughs> คุณตู้
อยากโดนสิเฮ้ยกระต่ายทำล่าแล้วไม่ยอมไปแล้ว
ตามเรามาดิ เฮ้ย ทำไมไม่ใครเดินตามเราเลยอ่ะ
เราไม่อยากตามสัตว์นายมันขี้อันตรายว่ะนะครับ
ไม่เอาครับตายครับ
<laughs> <laughs>
ใครเป็นผมครับ
เอากระตุกกระตุกยานะมึงอย่าค้างเหมือนเมื่อกี้นะมึงอย่านะอย่านะ กูกำลังอัดอยู่ เอาละครับอุ้ยมีแมง แมงค้างแมงวันด้วยครับ
เออค้าง
ในวันเก็บเวลก่อนไหมครับ
แมงวันเวลเท่าไหร่นะครับผมอยากรู้จริงๆเลย
หนึ่งครับ
โอ้โหมัน drop อะไรวะน่ะ เอาเมื่อกี้ผมค้างว่ะช่างแม่งเหอะนะครับเอา
เน็ต อ่ะ ค้างละช่างมัน
เห็นไหมครับคุณเพชรคุณเป็นชะตากรรมเดียวกับผมนะครับโอ้โอ้โอ้พี่ไอ้ลอยได้ลอยได้ โอ้ลอยได้ เยี่ยโอ้ เท่สัตว์ คุณเพชรคุณทำได้ผมไม่หรอ
ทำอะไร
คุณดูผมเลยครับคุณดูผมเลยครับ เอาอ๋อกระต่ายมาแล้วครับเมื่อกี้กระต่ายมันหาย
อ๋อ ยิงกระต่ายตายเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิเดี๋ยว
เท่สัตว์
เดี๋ยว
เอาเลยครับ
อยู่เฉยๆดิ เอา
อ้าว
เอาไงให้กระต่ายตายอ่ะเอา
ต้องอีกรอบ
เอ๊ะ
นี่
แต่
โอ้ดึมดึมดึม นี่ฟอสปีด สุดยอด คุณเพชรคุณทำอะไรครับ กำแพงมันแดกไม่ได้แล้วครับ
เอา ทำไม เอาค้างเหรอ
เฮ้ย เหี้ย เจ๋งว่ะนะครับโอ้โหใครเห็นนี่มหัศจรรย์น่ะเอามาละ
ว่าคือมันจะกลเลยครับ
โอ้เดี๋ยวครับผมขอพักก่อนครับระหว่างรอคุณเพชรครับคุณเพชรมี2คนนะครับสุดยอดครับ
แยกร่างครับนารุโตะครับ
นี่เดีกว่า
เฮ้ย
หมี
ขี่หมาเอาหมีเหรอ
เนี่ยเราขี่หมี
กูนึกว่าหมา
หมาแล้วแหละ
เอาเลย
นี่ดูดินี่เนมตัวอะไรให้เดาตัวอะไร
โอ้เย่
หมาป่ะหมาป่ะ
หมาไงครับหมาไงครับไหนไหน
หมาใช่
ไป
ตายไง
อยู่ไหนละ
กระต่ายโอ้โห
รอด้วย
ให้บอกทีนี่คือตัวอะไร
ไอ้ยักษ์ อ้าว
ตัว มีตัวเดียวแบบ
ไอ้ขี่ตุ่นเท่ครับ
มีเราสองคนเนี่ย
ตัวสี่ขา
อร่อยครับป่ะเราไปกันดีกว่าครับเราไปรอคุณเพชรตรงนู้นเลย
โอ้ แมปไม่โหลด
อ๋อ
คุณเพชรพี่2คน สุดยอดครับเกมนี้เอ้ยไก่
เฮ้ย มา
ไก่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  chicken little
เฮ้ยไก่นี่มันกินอะไรนะ
hello chicken hello มันกินอะไรวะ
ไปดู
ไก่กินชีสไง
ซีดเหรอ
ชีสเหรอ
มีบอกวะ
ชีส
ไอดี
ชีส
ชีสได้ไหมครับไง
ไอดีไอดีไอดีเดี๋ยว
ไม่รู้ <laughs> เปิดวิกิดู
มันแดกอะไรฮะบอกกูมาสิ
หาแล้วมีเกิดทุกประเภท
กูแดกหัวพ่อมดอก
ใจเย็น
เยสมันดรอปอะไรไม่รู้อ่ะเอ้ยตรงนู้นอีกตัวไงเนี่ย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 นี่อีกตัวเนี่ย
เดี๋ยวมี รู้มันกินอะไรอ่ะแต่มีอาหารเต็มหมดเลย
มึงกินอะไร อ่ะมอง
รู้ดิใช่
ก็สุ่มเอา
หน้ากูมึงอยากแดกกระต่ายกูเลยใจเย็นๆ
เดี๋ยวกินดีไหม
ไหน
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวให้
ไหนอ่ะ
ไม่ใช่
เฮ้ยโอ้
เนี่ยกินดีไหมกินดีไหม
โอ้มึงท้ายมึงกินทั้งปียังไม่กินไม่ได้เลย เต่า I like total เฮ้ยอะไรอ่ะคุณถืออะไรอะครับ
อ๋อเนี่ย
เฮ้ยอะไรอ่ะเหมือนจอยสติ๊กคุณเอามาเล่นเกมเหรอ
<laughs> อ่ะกินไหมกินได้ไหม
ไอติม ไก่กินไอติม
อ๋อกินนี่เลยไหม
โอ้โหนี่มันให้ลิงเว้ย
เฮ้ยจะสู้กับคนบ้าสู้คนบ้าโดนลากไปห้าเปล่า
มาเลยไปเลย นี่กินที่เปล่า
เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อท็อฟฟี่มันแดกเปล่าวะเฮ้ยไม่แดกครับตัวนั้นมันยืนขาแข็งนะครับ
อีช็อกโกแลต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 
มันสตันนะครับมันตกใจกระดองเต่าเมื่อกี้ครับ
ชิบหายครับแมปไม่โหลดครับ
เฮ้ยมันกินอะไรครับมันไม่กินนะครับเปลี่ยนไปเรื่อยดิ
หมดแล้วหมดแล้วไม่มีแล้ว
หมดแล้วเหรองั้น
ชิบหายครับมาหาผมหน่อยครับ
เนมลอง
นี่แสงสว่าง
อ้าว มึงกินนี่เปล่า
เร็วจะตายแล้ว
แล้วมึงกินนี่เปล่า
ดูแสงสว่าง
แล้วมึงกินนี่เปล่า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  กินนี่ไหมกินนี่ไหม
เร็วมาแล้วลากมาแล้ว
ไหนดูดิมันกินเปล่ามันกินเปล่ามันกินนี่เปล่ามันกินนี่เปล่า
อย่าเรื่องมากสิมึงกินไปมึงกินกระต่ายกูไหม
มาแล้ว
ไรเดอร์คิก
อ้าวเสียงอะไรอ่ะ
คนตายพี่ตา
โอ้ตัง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 
เอามาไปเห็นป่ะเมื่อกี้เนี่ยเห็นป่ะ
ไม่เห็นอะเอาไก่ตายในพริบตา
อ้าวไปเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปครับเราไปกันดีกว่า
ไปไปไป
เอา โอ
อยู่ด้านโน้นอ่ะโอ้โหภูเขา
เคครับเดินไปฮึบ
ไม่มีเมืองเหรอวะเขานั่นน่ะ
เอากระต่ายกูตายเปล่า <laughs> ไม่ตายครับ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตามมาได้
เฮ้ย
มันจะวาร์ปมา
แล้วตอนนี้มีเหมืองวะ
กดไม่ทัน
นี่ไงเหมืองเหมืองเหมือง
ช่างมันครับเราไปสู้อะไรที่ตื่นเต้นกว่านี้ดีกว่า
สรุปนี่จะมาทำอะไรกันครับ
เอาเหมืองไม่มีอะไรเลยครับ
มาขุดทองกันเหรอครับ
<laughs> เขาจะไปหาขุดทองนะครับ
นั่นคือชีวิตเป็นพระ จำเลย
ในเหมืองมีแบ็กแมนด้วยครับเชื่อไหมครับ
เอ๊ะแข็งเปล่า
โอ้ shit
ดินแข็งเปล่า
ทำไม ทำไมเลือดพี่เพชรเหลือแค่นั้นวะ โหบินไกลวะ
เนทดินแข็งเปล่า
ไหน
อยู่ข้างบนเนี่ย เอาตกแล้วเหรอ
อ้าว เข้าสู่แม่น้ำครับเฮ้ยอะไรอ่ะตัวแดงๆข้างล่างอ่ะ
อ่ะปูปูปู
ปูเหรอมันกินอะไรวะอยากเลี้ยง
โอ้
ปูปูปูมีอยู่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 
มันกินอะไรอ่ะ
เดี๋ยวจะไม่ได้อะไรวะ เอ๊ะไม่รู้แน่ใจมีเปล่า ดูมันตีเอาดิ
หลอกลวง
นี่เปล่าวะโรลลี่ไม่ใช่
เดี๋ยวเอาบันนี่กูโชว์ฝีมือสิลูกบันนี่
โอ้โหดูลมกัน
บันนี่จัดการบันนี่ บันนี่มึง ห่วยมากเลยบันนี่
เอ๊ะจะ พิงเจลลี่เหรอวะไม่ใช่
เอ้ยดอกอะไรไม่รู้ของวอริเออร์ครับเอาไหม
ไม่เอาช็อกโกแลตคัพเค้ก
เอามาเอามา
จะไม่รู้สึกจะไม่มีมั้งไป เฮ้ยเดี๋ยวมีตรงนี้แม่น้ำใช่ป่ะต้องใช้นี่แป๊บหนึ่ง
ไปครับ ทำไมกระต่ายผมว่ายน้ำทุเรศจังวะ
เลยได้ซื้อไว้เปล่า
อะไรเหรอ
อะไร
เฮ้ยเนมีเว้ย
อะไรอะ
เรือไง
เนี่ยเรือ
ไม่ได้ซื้อ
เอ้ไปเลย
เอ้ย
โอ้โหแม่งเรือหรือเครื่องบินเจ็ตวะนะแม่งบินโคตรไวเอ้ยเอ้ยแม่งล่อนโคตรไวอ่ะ
เอาจะรู้
ไปแล้วครับเฮ้ยมีเต่าข้างล่างด้วยอ่ะเต่ามันกินอะไรอ่ะ
Boss เต่าไป Boss เต่า
ฮะ
ไอ้ Boss ไม่ใช่ Boss เต่า Boss สปินเตอร์
ตัวอะไรวะ
อยู่ข้างล่างเนี่ย Boss เป็น
เฮ้ย
Boss
เฮ้ยจัดการมันปะเฮ้ยจัดการปะ
ตัวอะไรไม่รู้ปลาป่าลงว่า
ไหนวะ
รอก่อน
ปลาเพชรเหรอ
เอ้ยนี่ตัวอะไรอ่ะ
โอ้ยตัว โอ้ยเต็มเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยไอ้พวก NPC บอกแล้ว
เฮ้ยช่วยอุ้ยอึดมากเลยอึดมากเลยช่วยมันบวกดิ
เฮ้ย
เฮ้ยเนมตีมันเข้าแค่0เองอะ 0.7 เมื่อกี้อะใช้ดาวกระจายดาวกระจายกาก
ตรงไหน
เฮ้ย คือมัน อะไรตัวเธอ
ตายดิวะ เจ๊ตายแล้ว
เฮ้ยดับ
อะไรนะครับ อะไรไม่รู้อ่ะ power 38
ไอ้ถ้าเป็นหินเอาไว้แต่งอาวุธไง
อ๋อ
ขอ
นี่ต้องขี่นี่
อืม อืมขี่ด้วย
ไอ้งอน
มัน มันไม่ใช่เรือครับมันคือเครื่องบินเจ็ตครับ มีปูเต็มไปหมดเลยครับ ปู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 ไทยรูปส่งกำลังพอดี
ก็เคยทุกที่กับกี่ถึงดำ
อวด
ปูปูปูไอปูปูปูดำ ปูปูดำแดงเย่เอาทิ้งกันหมด
ที่ผลิตภัณฑ์นี้ใช้สำหรับคนอ้วนเท่านั้น
อะไรครับ
ไม่รู้อ่ะกูไปละ
พี่เรา
แบบไม่โหลดอีกแล้ว
ไม่เตียงนอนไม่มีเลยเหรอ
เออเพนรันเนอร์มันไล่ฆ่าแกไปแล้ว
ฮะ อ้าว ไก่งวง <laughs> ไก่งวงมาจากไหนวะสู้เหรอเฮ้ยมึงจะสู้อ้าวตายเลยเหรอโอ้แรงว่ะแล้วบันนี่กูไปไหนเนี่ยครับแม่งติดลมกับปูอ่ะมันนี่
มันนี่เดินตามอยู่
อ๋อบันนี่อยู่นี่ครับโอเคผมกินอาหารรอนะครับ
ยังไง
อ้าว เฮ้
เรารู้ว่าคนนายกินนี่กัน
บันนี่จัดการมันบันนี่บันนี่
มันดีมาดีมาดีเลย
จัดการ บันนี่จัดการบันนี่ อ้าวบันนี่ไม่ตายว่ะแต่กูจะตายแล้วเนี่ย
เดี๋ยวมันจะมีรอย
เอ้ยใช้ดีเปล่าวะกินแม่งเลยแล้วกันครับ
กินไปกินไปกินไปอยู่เนี่ยเอา
หมดแล้วครับ เหลือเพียงอาหารกากๆครับ
ปลาปลาปลา
เฮ้ยอันนี้เพิ่ม200ได้อยู่เฮ้ยมีม้าด้วยใครมีแอปเปิลบ้างขอหน่อยดิ
เคยม้าแอปเปิลใช่ป่ะไม่มีวะ
กำแอปเปิลไม่
เนี่ย
drop
เออเกมไม่มีมันก็ไล่ฆ่าแล้ววะ
มี
ดูล่อกันใหญ่ เอ้ยเตรียม
เฮ้ยน้ำมัน ออกเปล่าไอ้ก่อก็เป็นฝั่งเราสวัสดีครับ
ไหนไหนไหน
เจ๊
อ๋อ ทำไมหน้าตาหล่อจังเลยครับ
โคตรอะไรไม่รู้ป่ะ
หน้ามันหื่นเหมือนไอ้ตัวที่ฆ่าเราเมื่อกี้เลย
โกบินดีกว่าขอดูกัน
โอ้โหว้าวโอ้โอ้ทิ้งแกะเอ้ยแกะตัวอะไรวะบันนี่กระต่ายบักมันนี่นะครับหากคุณเคยดูการ์ตูนเรื่องนี้มึงเกิดทันหรือเปล่าวะ <laughs> เล่นอะไรแม่ง
อ่าน
ดักแกดักแกดักแก
ไม่ดู ไม่หมายถึงเด็กเด็กที่ดูเราอยู่อะเกิดทันมาเนี่ย
เฮ้ยฐานมา
<laughs> บักบันนี่อ่ะเออ
เออบ๊อบบันนี่
นุ้ยตูน่ะเออ เดี๋ยวเขาจะหาว่ากูแก่
เน้นแก
กำ
ดำด้วย
ไม่เกี่ยวนะ
อ้วน อ้วนแก่แก่แล้วเตี้ยด้วย <laughs> มีกระทิงด้วยครับ
อ้าว
กูไม่เกี่ยวไอ้สัส
ข้างล่าง 3ตัว
อ้วนเชี่ย
อีอ้วน
เฮ้ย <laughs>
ไอ้หมีหมีหมี
หมีบ้าอะไรครับ
อีอ้วนอย่าเปลี่ยนเรื่องคุย
นั่นมันคาราบาวแดงคุณไม่เคยเห็นเลย
นี่หมี นี่หมีหมีหมีอยู่ดีหมี
<laughs> เอา กูเอาด้วยกูเอาด้วย ซอย
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ตัวละห้านะเว้ย
ตีโคตรไวอ่ะอ้าวแล้วบันนี่กูตายไปไหนเนี่ย บันนี่
ช่างมัน
เออ
ช่างมัน
มาครับการ์ตูนเนี่ยไอตัวการ์ตูนในตำนานมาเนี่ย <laughs> นี่ครับ
โอ้ย
BM Sport นะครับรถรุ่นนี้เนี่ยสุดยอดมาก
บันนี่ต้องมีโทโต้ บันนี่ก็มีโทโต้ใช่ไหม
สามารถหาซื้อได้ตามกลางป่า <laughs> โอเค
ไหนบันนี่สู้สู้เฮ้ย
แบบมันแบบโหช้าจังวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเนมเดี๋ยวมันมีบ้าบันนี่ใช่ป่ะเดี๋ยวมีนี่ด้วย
อะไรบักบันโทโต้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่มานี่มานี่นี่นี่หามา
เฮ้ย ฮะ
ยิงมันเดอร์
มีบับันนี่ต้องมีนี่
ตัวอะไรวะ
อะไรไอ้นกคนตีนกินนะ
ตัวดันดัก
บักตุน <laughs> บักตุน
ตัวดันดัก ตัวดันดัก
อ๋อ
ดักฟีดัก
เดินดัก ตัวดันดักเนี่ยดักบิวอ่ะ
เอ๊ะตัวอะไรเนี่ย
ฮะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะนี่มันตัวอะไรวะ
ตัวอะไรไหน
หมาเหรอ
อ๋อหมาหมาหมา
ตัวติเทอเรียนอะไรเนี่ย
หมาเป็นหมา
เฮ้ย
อะไร
ไป
เจอ Boss เจอ
ไหมครับเป็นอะไรครับ
Boss ยักษ์ยักษ์ยักษ์เจอยักษ์เจอยักษ์
เฮ้ยได้ quest เรา
ฮึบ ตื
เฮ้ยจะ
่นตอนนี้การหาหน่วยราบกำลังบินสำรวจอยู่ทุกที่
ล้างกาบไป
อ้าวเฮ้ย
แล้วที่ระเบิดครับ โอ้โหหน่วยที่ระ
รอกูด้วย
โอ้ยไซโคเว้ย อ้าวติดแล้ววะ
โอ้ย
โอ้โห
บอสโท
โอ้โหโอ้โห
เอา Boss โทรเหรอ
ถ้าบ้านแผ่นดินถ้าเกิดบ้านคุณแผ่นดินไหวนะคุณไปโทษไอ้นี่ได้เลย
กากโอโทกาก เร็วเนี่ยมาระเบิดเราสังหารมัน
เฮ้ยบันนี่บันนี่บายบันนี่บันนี่สู้ๆบันนี่ไอ้ห่าล่อมาหา บันนี่มึงจะ
ระเบิดมาแล้วตัวไม่ระเบิด โอ้
โอ้บันนี่
นี่ระเบิดอ่ะดูระเบิด
เฮ้ยผมเจอยักษ์ตัวเล็กตรงนู้นนะครับ
เดี๋ยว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 รอระเบิดมามานี่มานี่มานี่
ไอ้ยักษ์ตัวเล็กอะครับทำไงดีครับ
รอเราก่อนได้ไหม
อ้าวเออคุณมาครับคุณเพชรคุณมาเลยครับผมกำลังล่อไว้อยู่ตอนนี้
เอ๊ะอะไรจะมา
เน็ตกาก ความกากด้วย
มันตีกูไม่โดนหรอกเชื่อไหมล่ะ
เรียนเลย
โอ้โหอะไรเอ
อ้าว้
ย
โอ้โหตีไม่โดนของมึง
โอ้ บันนี่กูขี้หดเลยเมื่อกี้
เดี๋ยวไอ้นี่เดี๋ยวนี่ยังเจอนี่แป๊บหนึ่งใส่ขอบ
ไทเกอร์โอ้ยโอ้ยตกใจตกใจตกใจนี่ฆ่าตัวโชว์เป็นไงกลัวกูไหม่ล่ะกูฆ่าไทเกอร์ทั้งตัวหนึ่ง
อีกใส่ขอบกู ใส่ขอบกูฆ่ามัน นี่ก็ซิลล่า นี่
เฮ้ยยาโหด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  เออ
นี่ ไม่สนใจอ่ะ
นี่สู้แล้วครับเกิดการฆ่าฟันกันแล้วครับตอนนี้โอ้โหศึกนี้สุดยอดมากเลยครับระหว่าง
นี่ นี่
อะไรวะเนี่ย
นี่
มันคือตัวอะไรเนี่ย <laughs> กูยังพูดก็พูดไม่ถูก
ใส่ขอบ ใส่ขอบกับโทร
ไซคอบกับโทรครับตอนนี้ครับโอ้โหไซคอบใส่เข้าไปไม่เลี้ยงครับอ้าวตัวไหนโทรตัวไหนไซคอบครับ <laughs> เฮ้ยครับตอนนี้ครับโอ้โหยักษ์ตาเดียวครับเหมือนกูดูหนังอะไรวะเดอะไอ้ฮักอะ
ครับ
ฮักสู้กันอะโอ้โหตอนนี้โอ้โหมันมากเลยโอ้โหไม่มีใครยอมมันครับโอ้โหตอนนี้ตัวเล็กครับ
ดี ผมหนุกว่ะหนุกว่ะ
เฮ้ยดูเหมือนว่า monster คุณใกล้ตายแล้ว
เออไม่เป็นไรดิแลกใหม่ได้
เฮ้ย
ไม่
เอาไงเอาไง ดีโหดว่ะโหดว่ะ สุดยอดสุดยอด
โอเค บอกมันไหม
เฮ้ยเดี๋ยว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 
เออ
โอ้โหอะไรวะ
เอ
เดี๋ยวกูกำลัง
อ
อร่อยอร่อยกับ
นี่ดูไปนี่หนังสดหนังสดหนังสดตัวสิ
นี่โอ้โหหนังสดเป็นไงสุดยอดโอ้โหล้มไปแล้วครับกูไปช่วยกูไปช่วยกูไปช่วย
อย่าดูสามีดูใกล้ๆเลย
เอาบันนี่บันนี่จัดการมันบันนี่บันนี่ <laughs> บันนี่จัดการมัน เยี่ยมเป็นลูกพ่อบันนี่บันนี่โอ้โหบันนี่มึงจะเอาหัวไปเขี่ยเขาทำไมแล้ว
มาเลย หนังสดนี่เนี่ยอย่างมันอ่ะนี่หนังสดอ่ะ
บันนี่มึงบันนี่โอ้โหบันนี่มึงทำอะไรครับ
อ๋อมันนี่เป็นส
ดูบันนี่ดิมัน <laughs> ตีไม่ตีเหมือนจะตีไม่เข้า
ไอ้ หนังสดหนังสดครับนี่ไอ้เนี่ยจะดูสามมิติมาดูตรงเนี้ยดูใกล้ๆ
เฮ้ย <laughs> สามมิติเดียว ไม่อันนั้นมันแบบสี่มิติเลยครับสุดยอด
ด้วยกัน
นี่ดูใส่ขอบไปหมดนี่
ขอเสียงนะครับ อ่ะจิ้วปลาเล่นครับอ่ะจัดการครับ เฮ้ยมันจะตายแล้วน่ะรอคุณเพชรก่อนครับ
เนี่ยแล้วฮะจัดการ
อุ้ยไอ้เหี้ยหนังสีมิติหนังสีมิติ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฆ่าได้ฆ่าได้ได้ที
นี่หนังสดอ่ะโอ้ย
เฮ้ยบันนี่กูไปไหนครับโอ้โหบันนี่มึงสู้ตายบันนี่
เออ
ไปแท้อะไรที่ตีนมันวะน่ะบันนี่
นี่โอ้โหสกัดกั้นไม่ได้
โหบันนี่สุดยอดมากครับตอนนี้อู้ไอ้ยักษ์ อ้าวยังไม่ตายเฮ้ยโอ้โหเลือดเหลือเกือบเท่ากันแล้วครับใครชนะครับศึกนี้ครับน่าลุ้นมากเลยครับอ้าว
สกิล วิ่ง
จาก monster สู่ผง
นี่มันจะปลอมไปได้
นี่ respawn อย่างเร็วครับโอ้โหดูเหมือน monster คุณจะขี้โกงมากเลยนะครับตอนนี้
เก็บ
อ้าวแล้วบันนี่กูหายไปไหน <laughs> บันนี่กูตาย
คือตัด เอาเลยกระทืบมันกระทืบมัน
บันนี่มานี่จัดการบันนี่มานี่มานี่มานี่
โอ้ยนะมัน
บันนี่
เอาเลย
มึงจะมุดเข้าตูดมันเหรอบันนี่
คือ ไอ้สู้มันสู้มัน
เฮ้ยคุณเพชรมาแล้วคุณเพชรมาแล้ว
เอาเลย ดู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 กันสู้นี่
เฮ้ยนี่
นี่
นี
การสู้ให้ดูเดือด่มากระวังศักดิ์ศรีของลูกผู้ชายโอ้โห level up
เอ๋หล่อ
โอ้โหเยี่ยมไปเลยนายเยี่ยมไปเลยเยี่ยมไปเลย
กับของเพราะว่าหนึ่งอะ
<laughs>
ป่าป่า ไงต่อครับ
โอเคครับ เดี๋ยวแป๊บนะครับ โอเคครับมีอะไรต่อไหมครับ
แล้วแต่ครับปิดกล้องมาป่ะ
เราปิดกันก่อนไหมครับเรามันกันพอสมควรแล้วครับ
เป็นนานๆนะ
โอเคครับแล้วก็วันนี้ก็จากไปกับภาพ
รู้สึกถ่ายยาวมากเลย
ผู้ชนะนะครับ winner ครับ
อ้าสุดหล่อ
กับยักษ์ของคุณไอซ์นะครับแล้วก็สุดหล่อที่เพิ่งตามมาล้าได้เวลทีหลังนะครับ
ของครับ
<laughs> แล้วก็บันนี่คู่ใจของผมนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะก็มาถ่าย Cube World ให้กันดูนะฮะเห็นว่าช่วงนี้ไม่ค่อยว่างก็เลยยังไงอัพคลิปให้ดูบ้างนานๆทีนะฮะโอเคครับไม่มีอะไรแล้วนะครับตอนนี้ผมก็จากไปเพียงแค่นี้ผมสวัสดีครับไว้เจอกันในคลิปหน้าเอ้ยจัดการครับ
โอ้โอ
ครับผม
โอ้ ยเจอกันในคลิปหน้าครับผมอู้เอ้ยกูลอยได้
ว้า
เหี้ยเท่ดิจิตอลดิจิตอล